สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ทิติมา กุลยศยิ่งนะคะ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางค่ะ การฟื้นฟูเทศกาลประเพณีปอยต่างข้าวซ่อมต่อวัดศิลปะพม่าเมืองลำปาง สู่การยกระดับเศรษฐกิจฐานราก จากทุนทางวัฒนธรรมนะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางเนี่ยได้ รับทุนนะคะจากบพทนะคะ จัดการฟื้นฟูเทศกาลประเพณีปอยต่างข้าวซ่อมต่อนี้นะคะ เพื่อให้สามารถที่จะ ไม่หายไป การฟื้นฟูร่วมกับชุมชน แล้วก็เครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนให้อยู่คู่เมืองลำปางต่อไป ก็เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ต้องเรียกว่าเป็นการปลุกซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองลำปางเนี่ย ณ ตอนนี้เราได้พัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เกิดจากการบูรณาการองค์ความรู้นะคะ แล้วก็ศิลปะ พม่าไทยใหญ่ที่อยู่ในวัด ในสถาปัตยกรรมต่างๆ ที่อยู่ในลำปาง ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะไม่เหมือนที่อื่นนะคะ โปรดักต์แรกเนี่ยก็คือขนมเปี๊ยะ เพราะเรามองว่าถ้าเราทำผลิตภัณฑ์อะไรที่เราสามารถที่จะกินได้ทุกวัน หรือขายได้ทุกวัน เอ้ย ลำปางเนี่ย จริงๆขนมเปี๊ยะเนี่ย เรากินกันทุกวัน แล้วก็ขนมเปี๊ยะลำปางอร่อย มีอยู่หลายเจ้า ทีนี้เราก็เขาเรียกว่า walk in เดินเข้าไปหาเลย เดินเข้าไปหาร้านขนมเปี๊ยะจนมาเจอร้านลีรุ่งเรืองนะคะ แล้วทางเจ้าของร้านเนี่ยจะเป็นเจนที่ 2 แล้วก็คือน้องซินเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเนี่ยกำลังอยากได้คอลเลกชันใหม่ เพราะมีทั้งตลาดต่างประเทศขายใน ออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ขายหน้าร้านด้วย เป็นที่มาของลายกระต่าย ลายนกยูง แล้วก็ลายกามเทพ ออกมาเป็นคอลเลกชันแรกนะคะ ที่ ไปปั๊มอยู่บนขนมเปี๊ยะ เป็นไฮไลท์ เป็น เอกลักษณ์ของลีรุ่งเรืองก็คือขนมเปี๊ยะไส้ส้ม อย่างนี้ค่ะ ก็เป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการผสานวัฒนธรรม เพราะจริงๆ ลำปางเนี่ยเป็นเมืองพหุวัฒนธรรมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นไทย เป็นจีน พม่า ไทยใหญ่ และอีกหลายๆ ชาติพันธุ์ ดังนั้นพอเราได้ขนมตัวนี้เนี่ย แล้วก็พัฒนาร่วมกัน มีการ เลือกลายนะคะ แล้วก็ทำสตอรี่นะคะว่า ออกมาเป็นสามลาย คิวปิดก็คือเป็นลายแกะสลักอยู่ที่วัดจองคา แก้วดอนเต้าก็เป็นสัญลักษณ์ของความรัก ซึ่งเป็นการผสานวัฒนธรรมของพม่ากับอังกฤษเช่นเดียวกัน และอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นกระต่าย กระต่ายเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ออกลูกออกหลานได้ง่ายใช่ไหมคะ แล้วก็ทำให้เขาเรียกว่าเป็นภาพของการ ต่อเนื่องการสืบเนื่องนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกระต่ายเป็นสัญลักษณ์ของพระจันทร์นะคะอีกลายหนึ่งก็คือลายนกยูงลายนกยูงเนี่ยถ้าทางในตามคติอินเดียแล้วก็พม่าเนี่ยก็คือเป็นสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์นะคะแล้วก็อีกนัยยะหนึ่งก็คือนกยูงเป็นสัญลักษณ์ของพระอาทิตย์ก็คือแสงสว่างก็ ทั้ง3ลายเนี่ยก็มีความเป็นมงคลเป็นสิริมงคลเราก็เลยเอาความเป็นสิริมงคลแล้วก็ความหมายดีๆของลายที่ดึงออกมาเนี่ยค่ะไปผูกกับวัฒนธรรมของจีนก็คือขนมเปี๊ยะก็เลยได้ขนมเปี๊ยะ3ลายออกมาตอนนี้คอลเลกชันแรกเป็นขนมเปี๊ยะที่เราทานเป็นลูกเล็กๆนะคะ ทานได้ทุกวันอีกคอลเลกชันหนึ่งเนี่ยจะรอตอนเทศกาลไหว้พระจันทร์นะคะขนมไหว้พระจันทร์ที่เป็นลายกระต่ายคิวปิดนะคะแล้วก็นกยูงเนี่ยจะออกมาอีกคอลเลกชันหนึ่งสำหรับลีรุ่งเรือง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อซินนะคะ เป็น คนดูแลร้านรุ่นที่สองของที่นี่ค่ะ ก็จะมาช่วยทำขนมนะคะ ช่วยดูแลแทนคุณแม่ค่ะ ก็สำหรับของฝากเนี่ยจริงๆทุกวันนี้คนก็มองถึงขนมเปี๊ยะในจังหวัดลำปางค่อนข้างเยอะค่ะ ด้วยความที่มันมีออนไลน์มีอะไรด้วยที่คนเขาเริ่มเห็นมากขึ้นแม้ว่าเขาจะไม่ได้เดินทางมาลำปาง จนตอนหลังกลายเป็นพอมาภาคเหนือบางทีไปเชียงใหม่ไปอะไรก็แวะเข้ามาลำปางมาเที่ยวแล้วก็มาซื้อขนมเปี๊ยะไปเป็นของฝากเพราะว่าที่ลำปางเนี่ยค่อนข้างจะทำเป็นเหมือนโฮมเมดนิดนึงดังนั้นเนี่ยรสชาติมันก็เลยจะค่อนข้างมีความ สดใหม่แล้วก็น่าสนใจสำหรับคนทั่วๆไปในการเข้ามาเที่ยวลำปางค่ะ สำหรับเอกลักษณ์เนี่ยเชื่อว่าเป็นในเรื่องของความสดใหม่ของขนมค่ะเพราะว่าเราทำแล้วเราก็ไม่ได้ค้างมันนานเราทำเน้นขายวันต่อวันไปค่ะรวมถึงในเรื่องของไส้ขนมที่เรามีทั้งแบบดั้งเดิมมาก่อนเลยนะคะไส้ถั่วไส้ฟักไส้ถั่วแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนพอมาพักหลังเราก็เริ่มตามกระแสมากขึ้นมีไส้ชาไทยมีไส้นมเย็นมีชาเขียวค่ะจนตอนนี้ล่าสุดก็คือมีเป็นไส้ส้มเพิ่มขึ้นมาให้ ก็ถ้าหากใครสนใจอยากซื้อขนมเปี๊ยะอร่อยๆสไตล์โฮมเมดนะคะก็แนะนำร้านลีรุ่งเรืองลำปางค่ะอยู่ตรงข้ามสยามทีวีซึ่งเรามีขนมให้เลือกค่อนข้างหลากหลายค่ะไม่ว่าจะเป็นขนมเปี๊ยะจีนโบราณขนมเปี๊ยะกุหลาบไข่เต็มฟองหรือว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบทานไข่เค็มก็มีแบบไข่ชิ้นน้อยหรือว่าสามารถสั่งได้ตามที่ต้องการเลยอยากได้ไข่เยอะอยากได้ไข่น้อยที่ร้านก็จะมีรับทำ custom ให้ตามความต้องการของลูกค้าค่ะ